ขอเวลาสักครู่นะครับ เติมเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรากด back กลับไปดูนะ ว่า โอเคไหม เข้าไหม เดี๋ยวกลับไปหน้า home ของชิวของเป๋าตังแป๊บหนึ่งแล้วกลับเข้ามาใหม่ อ่า ได้แล้วครับ สองร้อยบาท เราจะใช้คนละครึ่งเพื่อไปซื้อชีสหรือเนยแข็งนะครับ จะเอาไปทำปรมัตถ์เพื่อไปถวายพระที่ทำการสอบนักธรรมพรุ่งนี้ครับ ปรมัตถ์ที่ทำก็คือมีอะไรบ้างอ่ะ มีเนยคั่วเนยอบมั้ง เนยนี่คือเนยแข็งที่เราเรียกว่าชีสเมื่อกี้นี่นะ เดี๋ยวต้องไปซื้อก่อน แถวบ้านผมก็ขายกิโลละเกือบสี่ร้อยบาท ต้องไปซื้อสองกิโลครับ สองเครื่องวันนี้หมดแป๊บเดียวแน่นอน เดี๋ยวไปกันครับ เดี๋ยวไปซื้อกันชีสชีสอยู่ตรงไหนนี่
บัตรเมียใครอยู่บัตรบัตรผัวมันบอกยาก
ไม่ไงทายไงรู้สักไอ้จงไว้เนาะเดี๋ยวกูว่า
ชีสอยู่ตรงไหน
เสื้อจะงัดมันมาได้เหรอ
ชีสอยู่ตรงไหน ชีสบ่า
เข้ากับสลัดนะแม่เอาเข้ากับ
โอ้ ทุกทีมีแต่อันเพิ่นมาซื้อบ่ฮู้จัก นี่ตัวโอเคเพิ่นซ่อนไว้ลึกมากเลยนะนี่ โอ้ยสองก้อนนี่สองก้อนเนี่ยก็แพงบ่แพงหรอกเพิ่นขายอยู่ซื้อชีสสองก้อนครับ จ่ายคนละครึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวโหลดแอปก่อนไหนอะจำรหัสไม่ได้นะมันเนี่ยนะเพิ่นไก่เส้นนึงเหรอวะเส้นไหนมาจ่ายก่อนนะ
เจ็ดร้อยสี่สิบครับผม
เอาเครื่องแรกสองร้อยก่อนนะ
จ่ายสองร้อยกันครับ
แมนมันสองเครื่องแล้วเดี๋ยวเราใช้สแกนจ่ายคนละครึ่งใช่ไหม
หนามว่าล่มก็เกี่ยงแล้ววะ
อ่าสแกนติดง่ายไงกดรหัสผิดจำเลยเลย
เงินเข้าแล้ว
เสร็จแล้วนี่ได้แถวเนี้ยเกือบแปดร้อยนะสองถุงเนี้ยดูดิ